ครับผม วันนี้พันน้ำพองนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มารู้จักกับสูตรลาเต้เนส กาแฟนะครับ ว่าชงยังไงให้อร่อยและก็เข้มข้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ ส่วนผสมสำคัญก็มีนมข้นหวานนะครับ เป็นของคาร์เนชั่นนะครับ จะให้ความหวานหอมนะกลมกล่อมนะครับ นมข้นหวานคาร์เนชั่นนี่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับยี่สิบห้ามิลลิลิตรแล้วก็น้ำเชื่อม สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ นะครับสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ รวมทั้ง รวมทั้งกาแฟเนสนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ กาแฟเนสนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ครีมเทียมนะครับที่ไม่มีไขมันนะครับก็คือศูนย์นะครับ ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับอ่ะเราจะเริ่มต้นเลยครับ
เติมน้ำร้อน
นี่เติมน้ำร้อนเข้าไปนะครับเติมน้ำร้อนลงไปเลยน้ำร้อนนี่ประ
ใส่ไม่ถึงสี่ออน
อ่า
สามออนนิด
ประมาณสามออนนะครับนี่น้ำร้อนประมาณสามออนแล้วก็คน ชงให้เข้ากันนะครับ เติมนมข้นหวานนะครับยี่สิบห้ามิลลิลิตร หรือว่ายี่สิบห้ามิลลิลิตรที่เตรียมไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะครับสิบห้ามิลลิลิตร สิบห้ามิลลิลิตรนะครับแล้วก็คน ครับ ถ้าเราเราไม่มี ตัว เครื่องปั่นเราก็ใช้ช้อนธรรมดาได้แต่ของพันน้ำพองมีตัวปั่นนะครับก็ จะได้เบาแรงแล้วก็เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับจะได้ ละเอียดขึ้นนะครับถ้าไม่มีก็ช้อนคนธรรมดา ก็ได้นะครับ
เติมฟองนมสด
เติมด้วยฟองนมสดนะครับฟองนมสด สำหรับฟองนมสดนี่เราก็เอานม นะครับนมสดนี่แหละนะครับแล้วก็มาตีตีตีให้มันขึ้นฟองนะครับ มาปั่นมาตีให้ขึ้นฟองนะครับแล้วก็มา ผสมเข้าด้วยกันนะครับ นี่ ขึ้นฟองอย่างสวยงามเลยนะครับหน้าตาสวยงามดูดีนะครับรสชาติ เข้มข้นหอมนะครับตอนนี้หอมมาก นะครับ เรียกว่า เนสลาเต้นะครับเนสลาเต้กาแฟเนสลาเต้นะครับ ลูกค้ามาถาม นะครับ หาบ่อยๆสำหรับเนสลาเต้นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณหกออน นะครับชงเสร็จแล้วชงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณหกออน นิดๆนะครับ นะครับ เพื่อที่จะใส่ นะครับน้ำแข็งยี่สิบสองออนนะฮะแก้วยี่สิบสองออนเต็มพอดีนะครับอาจจะลดนิดนึงไม่เป็นไรนะครับนี่ นะครับ นิดนึงไม่เป็นไร นะครับ หน้าตาสวยงามนะครับ แล้วก็ปิดฝา เติมลงไปนะครับ จนให้ให้เต็ม แก้วนะครับ ที่ร้าน พันน้ำพองนะครับขายแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ที่อื่นนี่ไม่ทราบนะครับ นะที่นี่ขายยี่สิบห้าบาทเนส นะครับ ลาเต้นะครับผมสวยงามครับผมเข้มข้น อร่อย นะครับรับรองได้เลยนะครับ สูตรดีๆอย่างนี้ครับพันน้ำพองมี ลงให้ เพื่อนๆได้ นะทำตามได้เลยนะครับสูตรอร่อยๆอย่างนี้นะครับ เมนูต่อไปนะครับ นะครับครั้งหน้าก็ติดตามกันแล้วกันนะครับกดติดตามที่ช่องพันน้ำพอง นะครับกดแชร์ กด ไลค์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้พันน้ำพองนะครับนำสิ่งดีๆมาฝากนะครับขอบคุณครับ